สวัสดีค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะไนท์ซาฟารีค่ะ แล้วไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ ถึงแล้ว เดี๋ยวพาไปนะคะ พักทานข้าวกันนะคะ
โน่นเลียงผาลูกเนี่ยมันยืนอยู่เห็นไหมตัวสีดำๆน่ะ มันเหมือนกวางผานี่แหละมันตัวโตกว่าสีเข้มมาคิ้วมันช้ากับเพื่อน เหมือนรูปปั้นเลยนะยืนนิ่งเลยมีตัวนั่งอยู่ตรงกลางเลย เด็กๆกำลัง alert แกะบาร์บารี่ไม่มาลูก นี่อยู่ซ้ายมือนี่ลูกนี่ พวกตัวเล็กๆนี่เป็นเนื้อทรายนะกวางเนื้อทรายพวกที่มีจุดจะเป็นกวางชิกะจากญี่ปุ่น ชิกะนะลูกไม่ใช่คิกพอแล้วพี่ทำพอแล้วลูก
ไหนไหนไหน
กระทิง ขวามือมีไฮยีน่านะขวามือมีไฮยีน่าเห็นไหม นอนอยู่ในกรงอ่ะ ไฮยีน่าลายแถบไอ้ตัวนี้มันต้องรอดึกๆก่อนมันถึงจะตื่นนะมันจะหากินตอนคืนเหมือนพวกแบทแมนเนี่ยพอมันก็นอนนี่กระทิงซ้ายมือ วันนี้ปล่อยมา2ตัวตัว ส่วนไอ้ตัวเล็กอยู่ในศาลาเนี่ยเป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาชื่อน้องจูน นกอีมูลูกไม่ใช่นกกระจอกเทศเนี่ยนกกระจอกเทศเนี่ยอยู่ในแอฟริกานกอีมูจะอยู่ในประเทศออสเตรเลีย มันเล็กกว่านกกระจอกเทศนะเดี๋ยวนกกระจอกเทศเราเจอข้างหน้าตัวใหญ่กว่ามันเยอะ จิงโจ้ มองเรานี่แหละเห็นไหมลูกมันโผล่มา ไอ้ที่โผล่มาเนี่ยเป็นขากับหางมันนะลูกไม่ใช่ไส้นะบางคนมาบอกจิงโจ้ไส้ทะลักนึง เป็นหางมัน
ว้าว
ถ้ามันโผล่แต่ขากับหางแบบเนี้ยมันกำลังมุดหัวเข้าไปกินนมแม่อยู่ ในกระเป๋าหน้าท้องมีเต้านมอยู่ 4เต้า
อ๋อ
ลูกจิงโจ้แรกเกิดตัวเล็กมากความยาวแค่2 เซนเองปลายนิ้วก้อยเราตัวแค่นี้แม่ตั้งท้องแค่เดือนเดียว30 กว่าวัน33 วัน คลอดมาก็ไปอยู่ในกระเป๋าแม่อีก8 เดือนเนี่ยมันตั้งท้องหนึ่งรอบ นกอีมูมันก็ไม่กล้าอยู่ใกล้จิงโจ้มากโดยเฉพาะไอ้พวกตัวใหญ่ๆแล้วจิงโจ้คว้าคอมาต่อยมัน
เธอจะไปหัวเราะใส่มัน
นี่ซ้ายมือนี่ตัวผู้เห็นไหมดูท่านอนมันเซ็กซี่ไหมลูก จริงๆมันนอนท่าเดียวกันหมดนะ ขายาวมันนอนท่าเดียว มีกล้าม โตเต็มที่กล้ามเป็นมัดเหมือนคนเข้าฟิตเนสมา โตเต็มที่ยืนหลังตรงสูง2 เมตรนะครับน้ำหนัก100 กิโลนะ ตัวใหญ่นะ ฆ่าคนได้เลยนะจิงโจ้เนี่ยแรดขาวแต่อึดำมากเห็นไหม ของจริงนะหลับอยู่ พักผ่อนอยู่ ชอบขี้มาแล้วลูก เอากลับบ้านสักก้อนไหมเอาไปชงกินมาแจ่มใสเลย มันหลับครับพักผ่อนมันนะ สองตัวนะ ลูกแล้วนะเป็นลูกตัวแรกเป็นผู้หญิงชื่อกอย่า เหมือนพี่พุมบ้าในเรื่อง The Lion King นะลูก คล้ายๆกันบาคูนามาทาท่าแต่พี่พุมบ้านี่จะเป็นบอดพับนะหมูป่าเขี้ยวยาวมันจะตัวสีดำเขี้ยวออกมานอกปาก ใช้ชื่อว่าฮอปชอบเล่นน้ำ ระบายความร้อนจริงๆถ้าเป็นหมูบ้านเรามันชอบนอนแช่โคลนมากกว่าแช่โคลนแช่ปักกับบ้านเราแมลงมันเยอะ ไปมันผอมเนี่ยมันเป็นลายขนของมันเองติดตัวตั้งแต่เกิดละลายขนพวกเนี้ยมันช่วยพรางตาจากพวกสัตว์นักล่าให้ดูว่าตัวเองผอมเพราะสัตว์นักล่าตาบอดสีนะมันแต่สีขาวกับสีดำมันเลยแยกแยะไม่ค่อยออกว่าตัวไหนผอมตัวไหนอ้วนมันก็สร้างลายแบบเนี้ยเพื่อมาพรางตาจากพวกสัตว์นักล่าแต่จริงๆพวกเนี้ยอ้วนไม่
You the best.
ไปหายีราฟดีกว่าไปหาละสิงโจ้ ก็สร้างอาณาเขตไว้แค่นั้นแหละ ที่ไม่เหมือนคนนะยีราฟจะอึออกมาคล้ายๆพวกกวาง
ทำไมนะ ที่บอกว่าทำไมนะ
มาเลย
ไม่เห็นคอเลย
นี่
เขาเป็นเพื่อน มาแล้วมาแล้ว
รอเขากัน ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่า เขาเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นลูกม้าลายเกิดใหม่นะมันเกิดเมื่อวานนี้ตัวหนึ่งตัวเล็กนิดเดียวไอ้สองตัวนี้ก็ท้องนะครับเนี่ยเห็นไหมม้าลายเนี่ยที่มันหันตูดให้เราทั้งคู่เนี่ยท้องอยู่ เดี๋ยวน่าจะไม่ถึงเดือนก็น่าจะคลอดแล้ว มันคลอดลูกช่วงนี้แหละช่วงหน้าร้อนนะ นู่นนู่นยืนอยู่นะแกะตัวเล็กเกิดใหม่ เกิดเมื่อวานนี่แหละ เกิดมาก็ตัวขนาดนี้แล้วแม่แม่ท้อง เกิดมาตอนแรกยังไม่เป็นขาวดำน่าจะเป็นขาวน้ำตาลก่อนเพราะขนชั้นนอกเนี่ยมันยังฟูอยู่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายพวกเขา เดี๋ยวผ่านไปสักประมาณ 8-9 เดือนก็จะถอดขนชั้นนอกออกแล้วแล้วเขาก็จะหย่านมเดี๋ยวแม่เขาก็จะเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์ต่อเป็นอย่างนี้ตลอด นี่หัวเดบัก ตัวเมียขนสีเทาตัวผู้ขนสีดำ
ทำไมมันไม่มีขนนะคะ
ตัวผู้จะสีเข้มกว่า มันร้อนลูกมันจิกขนออกเดี๋ยวมีตัวหนึ่งขนหายเกือบหมดตัวแล้วแม่อยู่แถวข้างหน้าแหละ มันมักจะไม่จิกขนตัวเองออกเพราะถ้าถึงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยตัวเมียเขาจะไม่ชอบมันจะดูไม่สวยเขาต้องทนร้อนแต่ถ้าตัวเมียเนี่ยไม่สนใจร้อนก็จิกออก ตัวไหนปากแดงนะแข้งแดงอยู่ในช่วงอารมณ์ไม่ดีห้ามเข้าใกล้นะครับเตะเราทีเดียวนี่ปลิวเลยนะกูดูใหญ่ กูดูเป็นสัตว์ตระกูลช้างที่สูงที่สุดบนโลกนี้ไอตัวเขายาวที่เดินมาใกล้รถที่สูงกว่ารถอีก เขาอาจจะยาวขนาดนี้ใช้เวลาประมาณ5 ปีนะ ตอนนี้ขามันเริ่มดีแล้วขามันเจ็บมาช่วงเริ่มเดินปกติแล้ว
โอ้เขาสวยมาก โอ้โหกิน
สวยลูกแต่ชื่อไม่เพราะนี่ลองอ่านป้ายกูดูใหญ่เห็นไหม
กินกับคนเฒ่า
ใช่ตัวสวยชื่อไม่สวย นั่นแหละ เขานอนแช่น้ำเนี่ยระบายความร้อนอยู่บนบกนานๆนี่ตายได้เลย ร้อนตาย ในน้ำที่มันอยู่นี่ก็เต็มไปด้วยอึของมันเองนะลูกที่ลอยมันนี่ขี้มาทางนั้นนะเนี่ยเห็นไหม ฮิปโปอึออกมาในน้ำใช้หางตัวเองตีอึก้อนอึลอยไปถึงตรงไหนบ้านตัวเองถึงตรงนั้นใช้สีขาวๆเหมือนสวมแพมเพิร์สไว้ตลอดเวลาเราเรียกกางเกงในวัวแดง ส่วนไอ้ตัวเขาใหญ่ข้างนอกนะไม่ใช่วัวแดงนะไอ้ตัวเขาใหญ่ที่มาแย่งกินหญ้านั่นเป็นวัวจากแอฟริกาชื่อว่าวาตูซี่ เป็นสัตว์เลี้ยงของชนเผ่าตุซี่ เองโลกเลยชื่อว่าวาตูซี่นู่นตัวใหญ่อยู่ข้างหน้า ตัวที่เขาใหญ่สุดในโลกสองข้างรวมกัน90 กิโลนะแต่ละข้างยาว2 เมตร โอ้ยอย่าเรียกว่าควายลูกอย่ามีเรื่องกันเรียกว่าอุปกรณ์ทางการเกษตรนะดูดีกว่าเยอะ ไอ้สองตัวใหญ่เกือบเป็นลาบไปแล้วนะครับอ่ะชื่อพี่คลาวกับทองกวาวไถ่มาจากโรงฆ่าสัตว์อยู่นี่6 ปีให้ลูกมา 6ตัวแล้วนะครับ
อ่านมันจะทีบเธอน่ะ
นู่นดูไอ้โบ้น้อยเล่นน้ำสบายใจเชียว โบ้เรียกหมาก็ได้เรียกคนก็ได้เรียกควายก็ได้ลูกเรียกได้หมด ช้างนู่นพี่น้ำหวาน เล่นน้ำช้างนี่เล่นน้ำเสร็จเขาปะแป้งนะเดี๋ยวเขาใช้งวงโกยฝุ่นบนพื้นสะบัดใส่ท้องสะบัดใส่หลังในการเคลือบผิวแล้วก็ไล่แมลงของเขา ดินพวกนี้กินดินลูกเป็นดินโป่งดินพวกนี้มีแร่ธาตุเหมือนเราต้องกินเกลือนั่นแหละร่างกายจะได้เกลือแร่แต่พวกนี้ก็กินดินแทน นี่พี่เอ๋เรียกพี่เอ๋มา bye bye น้องหน่อยสิ ไม่ใช่ลูกอันนั้นน้ำหวานน้ำหวานทำอะไรไม่ได้นี่พี่เอ๋อยู่ในสายตานี่พี่เอ๋ชูงวง bye bye น้องหน่อย มาพี่เอ๋ bye bye เร็วอย่าลีลาชูงวง bye bye น้องหน่อย เร็วเร็วเร็วพี่เอ๋ bye bye
ว้า
น่ารักไหมพี่เอ๋ทำปากสวยน้องด้วยทำปากสวยทำปากสวย
ว้า
นู่นน้ำหวานเดินมาแล้ว
เออในสารคดีตัวยังก่อน ตัวนี้ชื่อว่าไฮยีน่านะคะ อันนี้เป็นไฮยีน่าลายจุด สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ดุร้ายที่สุดเลยในบรรดาไฮยีน่าทั้ง3สายพันธุ์ เรามี2ตัวนะนอนอยู่ในโพรง1ตัวแล้วก็หน้าบ้านเขา1ตัว มีชื่อด้วยเขาชื่อว่าน้องโป้งเหน่งกับน้องปอดแหก โป้งเหน่งกับปอดแหกก็เป็นสัตว์กินซากค่ะ เขาเป็นชนเผ่าพื้นเมืองของชาวแอฟริกาและเลชเวแดง เลชเวแดงค่ะ เขาเป็นแอนทิโลปมาจากแอฟริกานะคะ ตัวนี้ตามธรรมชาติจะอาศัยอยู่ใกล้ๆกับหนองน้ำ เวลาโดนล่าตัวนี้เขาชอบวิ่งลงน้ำเขามีความคล่องแคล่วกับวิ่งขึ้นภู เขาถ้าสังเกตบริเวณหน้าแข้งของเขาจะมีขีดสีดำค่ะนั่นคือสารไล่น้ำของเขานั่นเอง เดี๋ยวมาดูตัวที่อยู่ใกล้ๆในซ้ายมือก็ใกล้ อันนี้ตื่นตี 5ติดขนตาตั้งแต่เช้าแล้วนะ <laughs> รู้ว่าน้องๆจะมานี่แต่งหน้ารอเลย ตัวผู้มีเขานะคะเลสลี่เขาหน้าตาเหมือนกวางค่ะ แต่เขาเป็นสัตว์ตระกูลแอนทิโลปคือมีเขาคู่เดียวตลอดชีวิต หักแล้วหักเลยค่ะ ไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวไปดูเจ้าป่ากันบ้าง เจอหรือยังเจอหรือยัง
แม่น หากินกลางคืนเนี่ย
ขวามือขวามือค่ะ เรามีสองฝั่งเลย ขวามือของเราเป็นสิงโตแอฟริกันสายพันธุ์แท้ค่ะ ส่วนซ้ายมือของเรานี่เป็นสิงโตขาว จริงๆ แล้วเจ้าสิงโตขาวก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับเจ้าสิงโตทางด้านขวามือ แต่เขามีความผิดปกติทางพันธุกรรมคือเม็ดสีของเขาจะซีดกว่าเท่านั้นเอง ตัวผู้มีแผงคอ เห็นไหมเอ่ยนอนอยู่ด้านหน้า ส่วนตัวเมียไม่มีแผงคอค่ะ ตัวไหน เพราะว่าเจ้านกออกค่ะ เขาสามารถหมุนคอได้ประมาณ 270 องศาเลยนะคะ ในประเทศไทยก็แถบชายฝั่งค่ะเจอได้ อาหารของนกออกเป็นพวกซีฟู้ดค่ะ กุ้งทะเลหอยทะเลปลาทะเลตัวนี้กินหรูนิดนึง กินเต่าทะเลได้ด้วย วิธีการกินเต่าทะเลของเขาคือเขาจะจับเต่าทะเลค่ะ บินไปที่สูงๆแล้วก็เล็งกับโขดหินด้านล่าง จริงๆเรามีสองฝั่ง เลือกดูเลยเรามีสองฝั่ง สายพันธุ์ แต่เห็นตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้เป็นสายพันธุ์ที่ดุร้ายที่สุดเลยนะคะ เป็นสัตว์ไม่กี่ชนิดที่เสือไม่อยากเข้าใกล้ตัวนี้โมโหร้ายมากๆดูเล็บของเขาสิ ยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตรเลยนะ ตัวเล็กน่ารักแต่ว่าดุร้ายมากๆเลยนะคะมีตัวนี้ขี้โมโหมากๆเลย มีหลายชื่อด้วย หมีหมา หมีคน หมีพระอาทิตย์ ฝรั่งยังเรียกพวกเขาว่าหมีน้ำผึ้งหรือว่า honey bear อีกด้วยค่ะ นอนนะนอนหลังปุ๊ด มองเห็นไม่ชัดนะคะ แต่วันนี้ก็โชว์ตัวชัดมากๆ เอาหันหน้ามาหน่อยค่ะพี่ เออ มุกกำเห็นเนอะ เสือโคร่งอินโดจีนค่ะใหญ่เป็นอันดับ 3 ค่ะดุร้ายที่สุดด้วยค่ะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์เดียวด้วยค่ะ ที่สามารถเจอได้ในเขตประเทศไทยลาวพม่าแถบๆบ้านเราเจอสายพันธุ์นี้ อันนี้คือเสือโคร่งสีทองหรือว่า strawberry tiger หรือว่า golden tabby ค่ะ ฝรั่งจะเรียกว่า strawberry tiger เพราะว่าจมูกของเขาคล้ายๆกับลูกสตรอเบอรี่นั่นเอง ตัวนี้ตามธรรมชาติเราไม่สามารถเจอได้นะคะ เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรม เกิดจากการผสมระหว่างเสือเหลืองไซบีเรีย แล้วก็เสือโคร่งขาวเบงกอลนั่นเอง บนโลกของเรามีไม่เกิน 50 ตัว อ่ะต่อมาซ้ายมือของเราโอ้มีเขาดาบค่ะ เพราะว่าเขาของเขาจะโค้งงอไปด้านหลังเหมือนมีดดาบในสมัยก่อน แถบแอฟริกาเหนือค่ะเจอเขาได้ ตัวนี้สวยนะคะ เออไปดอลเลอร์ คาปิบารา คำจะอยู่รวมตัวเป็นฝูงเล็กๆ ประมาณ 5-15 ตัว ออกล่าเป็นฝูงทำงานเป็นทีม ตัวนี้เขารักครอบครัวนิดนึง ปัจจุบันก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของประเทศไทยเราด้วยนะคะ ต่อมาซ้ายมือของเราค่ะ นี่คือนกกาบบัว มากๆนี่คือหมีควายค่ะ หมีควายเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในเขตประเทศไทยของเรา ฝรั่งจะเรียกว่า moon bear นะคะเพราะตรงแผงอกของเขามีขนสีขาวเป็นรูปตัววีคล้ายๆกับพระจันทร์เสี้ยวแต่คนไทยจะมองเป็นลักษณะคล้ายๆกับเขาควายนั่นเองหมีควายกินได้หมดเลยทั้งพืชทั้งสัตว์แมลงตัวเล็กๆตัวใหญ่ค่ะสายตาไม่ค่อยดีเชื่อในการรับฟังแล้วก็ดมกลิ่นเท่านั้น